สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารรัสเซียค่ะ เป็นอาหารที่ทำจากเนื้อในซอสครีมสีขาวนะคะ และก็มีเห็ดเป็นส่วนผสมค่ะ อาหารชนิดนี้เราจะทานกับพาสต้าก็ได้ ทานกับข้าวก็ได้ หรือว่าทานกับมันบดก็ได้ค่ะ Beef Stroganoff ของป้าอิ๋ววันนี้นะคะ จะทานกับพาสต้าค่ะ เป็นพาสต้าแบบใดก็ได้นะคะ ต้มกับน้ำเดือดใส่เกลือเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะ อาหารจานนี้ค่อนข้างที่จะเป็นครีมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดเลี่ยนด้วยจานสลัดเล็กๆค่ะ ทานแล้วอร่อยสดชื่นมากๆค่ะ อาหารจานนี้นะคะเหมาะสำหรับดินเนอร์มากๆค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับไวน์แดงค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะดื่มกับไวน์ขาวก็ไม่ผิดกติกานะคะ เพราะเดี๋ยวนี้การดื่มเครื่องดื่มไวน์เนี่ยตามรสนิยมของเราค่ะ มาดูเครื่องปรุงนะคะ พระเอกของเราค่ะใช้เนื้อค่ะ ถ้าสามารถหาได้เนื้อที่เป็นเกรดสเต็กได้ก็จะดีมากๆค่ะ มีเห็ดแชมปิญองค่ะ จะใช้สีขาวหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ มีหอมใหญ่นะคะ มีเนยค่ะ มีน้ำมันมะกอกค่ะ มัสตาร์ดค่ะ ซอสวูสเตอร์ค่ะ มีครีมเปรี้ยวค่ะ มีพริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ พาสต้าค่ะ เลือกแบบที่เราชอบนะคะ หรือใครไม่มีอาจจะใช้เส้นสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ มีผงปรุงรสเนื้อค่ะ หรือว่าน้ำซุปเนื้อค่ะ แล้วก็มีไวน์ขาวค่ะ ผักพาสลีย์เอาไว้โรยหน้าค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เห็ดแชมปิญองเราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องคิดไว้ด้วยนะคะว่าเมื่อเห็ดสุกแล้วเนี่ยชิ้นของเขาจะมีขนาดเล็กลงค่ะ หอมใหญ่นะคะจะหั่นแบบสไลด์หรือหั่นแบบเต๋าก็ได้ค่ะ พาสลีย์สับหยาบๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะโรยทีหลังสุดค่ะ จัดการเนื้อวัวของเรานะคะ ล้างสะอาดซับให้แห้ง เราจะหั่นแบบชิ้นบางๆค่ะ เหมือนหั่นเนื้อ เวลาเราจะผัดนะคะ หั่นเนื้อตัดเส้นยาวนะคะ ก่อนที่จะลงมือปรุง เราต้องต้มเส้นพาสต้าไว้ก่อนค่ะ น้ำใส่หม้อตั้งไฟเดือดนะคะ ใส่พาสต้าลงไปต้มค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ เวลาในการต้มเส้นขึ้นอยู่กับชนิดของพาสต้าของเรานะคะ เรากะเวลานะคะว่าต้มเส้นผ่านไปแล้วประมาณ ห้า นาทีค่ะ เราจะมาเริ่มลงมือทำเนื้อกันค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมใหญ่สุกใสนะคะ แล้วตามด้วยเห็ดค่ะ ผัดให้เห็ดของเขาเริ่มสลดนะคะ เห็ดในกระทะผัดแบบนี้ค่อนข้างจะสุกยากค่ะ เพราะฉะนั้นใช้เวลานิดนึงค่ะ ผัดเห็ดแล้วเนี่ยเห็ดเขาจะดูดน้ำมันและของเหลวต่างๆออกไปจนเกือบหมดนะคะ เราจะเพิ่มด้วยเนยค่ะ แล้วใส่เนื้อลงไปค่ะ การใส่เนื้อผัดทีหลังผักนะคะ เราจะแหวกผักไว้รอบๆข้างๆค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดจะใส่เนื้อก่อนอย่างอื่นก่อนใส่ผักก็ได้ค่ะ แต่ว่ากว่าเราจะผัดหอมใหญ่แล้วก็เห็ดสุกเนี่ยเนื้อเขาจะเหนียวซะก่อนนะคะ ผัดให้เนื้อสุกเล็กน้อยนะคะ เราจะปรุงรสค่ะด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสวูสเตอร์ค่ะ ใครไม่มีซอสวูสเตอร์ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ผงปรุงรสเนื้อค่ะ แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ครีมเปรี้ยวค่ะ ตามด้วยไวน์ขาวค่ะ ไวน์ขาวที่ใส่ในอาหารนะคะ ขอให้เป็นชนิดเดียวกับที่เราดื่มค่ะ เพราะว่าไวน์อร่อยอาหารเราก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วใส่ครีมสดค่ะ ในตอนแรกไม่ได้บอกว่ามีครีมสดนะคะ แต่จะเขียนไว้ที่สูตรด้านล่างวิดีโอค่ะ เราจะทำให้ซอสข้นหนืดนะคะ โดยการใส่แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งสาลีก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดเนี่ยให้ละลายน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ค่ะ อันนี้ที่ป้าอิ๋วใช้จะเป็นแป้งที่สำหรับใส่ที่ให้อาหารข้นหนืด โดยใส่ในความร้อนได้ค่ะ เสร็จแล้วยกออกจากเตาค่ะ ระยะเวลาที่เราทำซอสเสร็จก็ได้เวลาของพาสต้าต้มสุกค่ะ ยกออกจากเตาเช่นกันค่ะ พาสต้าของเราที่ต้มแล้วนะคะ กรองเอาน้ำออกแล้วก็เทใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็ตักซอสเนื้อของเราเสิร์ฟเช่นกันค่ะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อาหารจานนี้สามารถทานได้กับข้าวหรือว่ามันฝรั่งค่ะ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะคะ คนไทยของเราก็คงทานกับข้าวนะคะ อย่างที่ป้าอิ๋วเคยสั่งทานที่ร้านอาหาร เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเช่นกันค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เห็นว่าจานเล็กๆอย่างนี้แต่จริงๆแล้วจานไม่เล็กเลยนะคะ ขอมีสลัดไว้ตัดเลี่ยนค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่มีสลัดก็ได้นะคะ แต่บ้านป้าอิ๋วโดยเฉพาะหน้าร้อนเราชอบทานสลัดกันแทบทุกมื้อเลยค่ะ โดยเฉพาะมื้อกลางวันที่อากาศร้อนๆนะคะ ทานอาหารที่ค่อนข้างเลี่ยนแบบนี้คู่กับสลัดก็จะทำให้สดชื่นค่ะ ไม่เคยคิดนะคะว่าจะชอบทานอาหารแบบนี้ แต่เมื่อได้ทานแล้วก็ติดใจค่ะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่มาจับคู่กับครีมแบบนี้นะคะ แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามันจะเข้ากันได้ค่ะ แต่มันเข้ากันได้จริงๆนะคะ เพราะไม่งั้นอาหารจานนี้ก็ไม่น่าจะมีชื่อเสียงทั่วโลกค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ